น่าสนใจจริงๆมิติเวลานี้มันแปลกมาก บางที แค่บางที
เว้อ ว่าไง ฉันว่าจะพักเบรกซะหน่อย อยากไปที่ร้านกิลบี้ไหม เจ๋ง มาทางนี้สิ ฉันรู้ทางลัด เรามาถึงแล้ว เอาละฉันอยากจะคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นใน ครั้งที่แล้ว
ใช่แล้ว ข้าแอบดูแกอยู่ฟริกซ์ ปณิธานของแกมันมีมากจริงๆด้วยพลังแบบนั้นกับดวงวิญญาณของแก ข้าจะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ข้าเกรงว่าจะให้แกทำแบบนั้นไม่ได้ ข้ารอโอกาสแบบนี้มานานมากแล้ว ข้าจะต้องฆ่าแกแค่ครั้งเดียวใช่ไหม
ไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง เรารีบออกจากที่นี่ก่อนเถอะ
จะพูดว่าทำไมฉันถึงวาร์ปไม่ได้ใช่ไหม พวกแกไปอยู่ที่นี่ด้วยกันกับข้าแล้ว
งั้นเหรอ อีย เออ
ในที่สุด
เฮ้ยเจ้าหนู ฉันก็ไม่ได้อยากบอกเธอหรอกนะ แต่ฉันเอาชนะเขาไม่ได้จริงๆอะ
แกก็จำความสามารถของข้าได้นี่แกไม่มีทางชนะข้าได้และแกก็รู้อยู่แล้ว
เฮ้ยเธอจำครั้งที่แล้วได้ไหม มันเริ่มกันเลย
เจ้าไม่ว่าอะไรข้าขอรับมันไปละ
เฮ้อทำได้ดีมากเด็กน้อย เธอเกือบจะทำให้ฉันตายแล้วนะ เอาไป ที่จุบลบ อู้อู้ แตกไปซะอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เอาขึ้นไป
จัดการ
ซ้ายขวาอันหลบ เอาไปเลย
ฮะ
ไปชืบ
กันเอาไว้ ไปนี่เลยซะ
โอ้โอ้นี่มาอะไรกันเนี่ยฉันติดกับเหรอ แต่ไม่ขนามือฉันหรอกนะ เฮ้ยปึ๊บลบอ้าวอะไรกันเนี่ยสัตว์มันอะโอ้ยตายสิเฮ้ยหลบขอที่ขอบใจ ทีนี้ตาฉันบ้างละ โอ้โอ้ นี่ลูกอะไรกันเนี่ย นี่ดีกว่า โอ้เฮ้ขึ้นมาเต็มเลย หลบแป๊บ ขอแป๊บหนึ่งเอาคืนไป
ดูเหมือนข้าทำไปถึงขีดสุดแล้วสินะ แต่ข้าไม่ยอมแพ้ง่ายแบบนี้หรอก ข้าจะต้องกลับมา
ให้ตายสิ งั้นคงต้องเล่นไม้นี้แล้วล่ะ เฮ้ย เอาไปเลย ขอเต็มเต็มไปเลย
แกไม่เข้าใจหรอกว่ามันรู้สึกยังไง
ฮะ
ที่ต้องอยู่ลำพัง
ชึบ
ไร้ความช่วยเหลือ
ชวบ
ถูกทอดทิ้ง
อาการ ฮะ
ถูกลืม
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ฮะ
ข้าแค่อยากจะกลับมา
แต่การทำลายทุกๆอย่างที่ขวางทางมันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะกอ
ข้าจะใช้ทุกวิธีที่จำเป็น เราจนได้
ขอโทษนะ เฮ้ยเจ้าหนู หลังการรีเซ็ตครั้งเนี้ย ใช้ชีวิตให้สบายอยู่ในรูนนะ ต้องรีบทำอะไรบางอย่างซะแล้ว